อัเปเดตชีวิตก็น้องตั้งตาก็ปีนี้ก็รู้สึกแบบดีใจสิ่งสำคัญที่สุดคือเขาก็ได้รางวาัลทั้งสองคนทั้งตั้งต,งตาแล้วก็เติมเต็มมาค่ะแล้วก็ดีใจเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดของต้ามันไม่ใช่รางวาัลนะไม่ใช่รางวัลที่ลูได้รับแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจแล้วก็ดีใจกับเขาด้วยความที่เขามีทั้งสองคนมีความรับผิดชอบแล้วก็ตั้งใจแล้วก็มีวินยัยมันเป็นอะไรที่จ,จะเราเป็นพ่พ่อคุณแม่เนอะสั่งแบบ แบบว่าบอกให้ลูกทําขนาดไหนถ้าเขาแบบไม่ทําเราก็แบบน้องอาจจะไม่ทําแต่เรารู้สึกว่าเออเขาทําด้วยตัวเองแล้วด้วยความที่เขาเรียนเรียนแล้วเราอะทำงานคุณตาทํางานค่อนข้างเยอะมากๆอะเยอะจริงๆแล้วก็ไม่มีเวลาให้เขาฉะนั้นเราก็เลยอาจจะแบบดับเบิลขึ้นมาอีกนิดนึงด้วยความที่เราไม่ได้มีเวลาให้เขาเลยคือเวลาตากลับบ้านเขาก็จะแบบเหมือนจะนอนแล้วแล้วเวลาเขาจะเขาออกไปเรียนตาก็แบบยังไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราทํางาน ทำงานค่อนข้างเยอะค่ะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะดูแลเขาทั้งสองคนแล้วเวลาเขาไปแข่งกีฬาเราก็ไม่เคยได้ไปเลยเพราะว่าเราทํางานตลอดเวลาฉะนั้นมันก็เลยอาจจะเป็นความภูมิใจเล็กๆของเราที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีเวลาให้เขาแต่เขาก็ยังสามารถดูแลตัวเองได้รับผิดชอบได้ในส่วนต่างๆง,งเรื่องเรียนเรื่องกีฬาเรื่องดนตรีรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราแฮปปี้มากค่ะแะไต่างๆเราพี่เขาตั้งแต่เด็กเลยไหมคะหรือว่าก็มีการพัฒนามากกว่าค่ะก็คือในเรื่องของร้องเพลงหลายๆคนก็แบบขอบคุณพี่ๆมาก มากขอบคุณเดี๋ยวนี้เขามีแฟนคลับมีอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบเออเขาเขาตั้งใจแล้วเขาก็แบ่งแยกระหว่างเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องเรื่องร้องเพลงเรื่องดนตรีต่างๆอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะอย่างเรื่องของการทำงานอะไรต่างๆมีความสวัสดิบริสุทธิแล้วก็ก็ตอนนี้รอให้แบบ แบบแม่ว่าตอนนี้ก็คือว่ากําลังดูอยู่ว่าจะไปในแนวไหนก็คือเรียกว่ามีหลายๆหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้มาแบบพูดคุยกับเราว่าแบบเออน้องชอบไหมสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ในส่วนเรื่องของละครนี่ก็ถามไปแล้วว่าเขาจะเล่นไหม mm hmm. เขาก็บอกว่าเดี๋ยวขอดูก่อนค่ะประมาณนี้ mm hmm. ก็เรากำลังเรียกอยู่ในช่วงของการตัดสินใจของเขาอยู่ก็เอาที่เขาแบบรู้สึกว่าเขาทำแล้วเขาแฮปปี้แล้วก็มีความสุขในในสิ่งที่จะทำเพราะว่า mm hmm. ถ้าเราทําอะไรที่เราเรารักแล้วอ่ะเขาก็อยากจะทํามากขึ้นแต่ในส่วนหนึ่งเขาก็เริ่มมีความที่เขาแบบสนใจมากขึ้นด้วยเราก็เลยให้ความตัดสินใจค่ะขาเป็นห mm ่วงเรื่องแบบการเรียนที่แบบกลัวจะไม่ไหวอะไรแบบนี้ก็เป็นห่วงด้วยเหมือนกันแต่หลายๆปีที่ผ่าน แล้วก็มีความเชื่อมั่นเหมือนกันว่าแบบน่าน่าจะไปได้คือเขาก็แบ่งเวลาเรียนก็คือเรียนทํางานก็คือทํางาน mm hmm. ก็เลยฝึกเข้ามาตั้งแต่เด็กบ้าง mm hmm. เวลาเหมือนตาทำไปกองถ่าย,ย่เงี้ยค่ะ mm hmm. น้องก็จะตามไปด้วยบ้าง เขาก็เลยเห็นถึงการทำงานและที่สำคัญที่สุดคือเขาเห็นเราว่าเราทำงานหนักขนาดน,นี้ก็คือมันอาจจะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งว่าแบบชีวิตเรามันโตขึ้นไปมันก็ต้องทำงานแบบนี้นะทำงานหนักแบบนี้นะฉะนั้นการที่แบ่งเวลามันก็ต้องแบ่งเวลาให้ออให้ให้ให้ดีให้ได้ดี<ๆ>มากๆเช่นเดียวกันทีพี่กีตาร์แบบตัวกับเด็กแบบเจมนมียังไงบ้างแบบการสอนเขาการโอ้โหลูกวัยรุ่นลูกวัยรุ่นนี่ก็คือ มันต้องมีการปรับนะลูกเล็กก็จะแบบหนึ่งลูกโตก็จะมีการดูแลอีกแบบหนึ่งอะค่ะตอนนี้เขาก็ทั้งสองคนก็จะเข้าสู่ในช่วงวัยรุ่นนะคะเราก็ต้องมีการที่เราพูดคุยเป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนพี่ไปไหนก็ไปด้วยสิ่งสำคัญที่สุดคือการเลี้ยงลูกคือแบบตึงบ้านหย่อนบ้างอะไรที่ตึงก็อย่าให้มันตึงเกินไปเพราะว่าบางทีเขาอยากจะปรึกษาอะไระเขาอาจจะก,กลัวแล้วไม่กล้าคุยอย่างเงี้ยค่ะหย่อนก็คือไม่หย่อนเกินไปแต่ว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบ ตึงบ้างหย่อนบ้างให้เขารู้สึกว่าคอมฟอร์ตรู้สึกว่าอยู่กับเราเราสบายใจเป็นเหมือนเพื่อนมีทั้งพูดมีทั้ทงคุยได้แล้วก็ปรึกษาปัญหาได้ทุกเรื่องก็คือจะพยายามให้อยู่ตรงนั้นให้ได้มากที่สุดค่ะความยากของการเด็กยุคนีที่จิงจริว่าเป็นเรื่องความยากของเด็กยุคนี้ด้วยความที่มันมีเทคโนโลยีนะแล้วก็หลายๆอย่างมันสภาพแวดลอ้อมมันต่างกับรุ่นเรามากๆรุ่นเราก็คือว่า สมัยก่อนพูดตรงๆสมัยก่อนเราเจอหน้าคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือสมัยนี้เวลาไปร้านอาหารเราก็จับแต่โทรศัพท์มือถือครอบครัวน้อยมากที่จะหันไปแล้วไม่เห็นใครเล่นโทรศัพท์ในร้านอาหารานั่นอองเงี้ยค่ะก็พยายามบอกเขาว่าคือ ด้วยอายุเราด้วยมั้งคะอันนี้ไม่ได้เข้าเรื่องโรงบาด้วยด้วยสุขภาพตา้ด้วยสุขภาพคุณเ,เต์ด้วยหลายๆคนมันก็อาจจะมีอะไรที่ที่มันค่อนข้างที่จะเสื่อมสภาพไปอ่ฮาะามันก็เลยบอกว่าแม่ก็เลยบอกว่าแม่ไม่รู้จะอยู่กับลูกได้อีกนานขนาดไหนหอ,อย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่มอบให้เขาก็คือแบบหัวใจที่แบบทำให้เขาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็สร้างรากฐานให้เขาแบบสร้างรากฐานมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเอง,องินทองใดๆสร้างรากฐานให้เขา ให้เขาอยู่ด้วยตัวเองให้ได้แต่เป็นคนเลี้ยงลูกแบบบฟเฟ่อะอาาคือไม่เสิร์ฟมากก็คือว่าหาก,กินเองเรียนเองทําทุกอย่างเองไปไหนมาไหนเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เขามีภูคพัคกนการมีความแข็งแกร่งเพื่อให้เขามีภูกพันการมีความแข็งแกร่งที่จะเติบโตไปในนาวตที่จะแบบต่อสู้กับโลกภายนอกได้แต่ใดๆแล้วก็ให้อยู่ในกรอบที่มันเป็นอะไรที่เอ่อเป็นอะไรที่มันอยู่ในกรอบที่ไม่อมอกนอกลู่นอกท เป็นคนที่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่ในคุณธรรมจริยธรรมอันดีอะไรประมาณนี้ค่ะก็ใหญ่เขายังอยู่ในระเบียบวินัยอยู่คือเราเราเราให้เขาเดินแหละแต่เราคอยประคองข้างๆแล้วก็คอยมองว่าสิ่งมันจะแตกแถวไหมจะอะไรไหมแล้วก็ค่อยตกตก,ตกให้อยู่อรอบนะคะแต่ไม่ได้สั่งว่าแบบคุณต้องเดินตรงเดินซ้ายเดินขวาค่ะตอนนี้ยังเป็น,นงงมงจะทำอะไรจะมุ่งมั่นอยูค่ะตอนนี้ก็คงไม่กังวลแล้วอะค่ะโกก็เป็นอาจจะเป็นโชคดีที่พี่น้องรักกันมากๆทั้งตัต้ง ตัมเต็มเขาเป็นพี่น้องที่คอยซัพพอร์ตกันมากๆเราก็แค่สอนเขาตั้งแต่เด็กมาว่าแบบมีกันสองคนพี่น้องนะถ้าไม่ดูแลกันเองแล้วใครจะดูแลเราหรือประมาณนี้วันหนึ่งทุกคนมันก็จะต้องแบบหายไปสิ่งที่สาคัญที่สุดที่เป็นครามรู้กันที่ลูกได้หันไปวันหนึ่งเพื่อนอาจจะหายไปแต่หันไปยังไงเลือดก็มันก็คือเลือดของเราทั้งสองคนยังไงหันไปก็ยังมีพี่น้องะนนก็คือรักกันไว้แล้วมันก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราได้ทัาใจมาตลอดเวลาคือเราก็ถือที่ท้าใจได้ตลอดเวลาก็คือว่าแบบ เขาดูแลซึ่นกันแล้วกันมาตลอดเวลาตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้ท่ตั้งครรภ์จ้าเดือนแล้วอออะไรนะอออ คุณออมไม่ฝันถึงแล้วค่ะแต่ก็ยังแบบรู้รู้สึกว่าเขาก็ยังแบบอยู่ในจิตวจของเราตลอดเวลาเนอะเพราะว่าเราก็ยังอยู่กับคุณดาริยา,าตลอดเจอน้องตลอดแล้วก็ให้คำปรึกษาน้องตลอดอย่างคุณดาริยาก็มีอะไรที่เราสามารถซัพพอร์ตน้องได้อย่างเช่นแบบมีรายการก็คือสามารถชวนแบบชวนน้องไปทํางานบ้างแล้วก็คุณดาริยาเขาตั้งใจที่จะอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วด้วยฉะนั้นอะไรที่เราสามารถช่วยเหลือ หรือ,รอเอ่อซัพพอร์ตน้องเขาได้ตอนนี้เขาก็เรียนภาษาไทยเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วเขาก็แบบหาอาชีพให้น้องที่จะแบบดูแลตัวเองได้นะคะก็ mm hmm. ถ้าเราซัพพอร์ตได้คือมันไม่ใช่ว่าน้องเราน้อง,องเราแบบ ไปแล้วแล้วเราจะทจิ้งเขาคือดารีเขาคือคนหนึง่งในครอบครัวแล้วเขาก็เป็นเด็กน่ารักน่ารักจริงๆนิสัยดีจริงๆคือคิดว่าถ้าเขาไม่แบบนิสัยดีจริงๆคงคงจะเข้ากับน้องของเราไม่ได้อะไออย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็สัญญากับน้องไว้แล้วว่าแบบวันหนึ่งถ้าน้องไปเราก็คงจะไม่ทิ้งดารีอย่างแน่นอนอ่ะฮะเราก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากคือะไรอยากอยากจะดูแลเขาไปเรื่อยๆประมาณนี้ค่ะแล้วก็ตอนนี้เขาก็แบบเหมือนไปเรียนทำขนมเรียนฝึหกหัดภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพื่อตัวเขาเอง เราก็คอยที่อยู่เป็นเป็นเพื่อนคุยหรือวันไหนที่เขาเหงาหรือเขามีปัญหาเราก็พยายามที่แบบซัพพอร์ตอยู่ข้างหลังเขาค่ะสภาพจิตใจเขาดีใช่ไหมคะเพราะเหน่าเงขององาคือสภาพจิตใจน้องก็ก็โอเคนะคะเพราะว่ามันมันคือไม่ใช่มันแค่ระยะเวลาหรอกค่ะคือเขาผูกพันแล้วสิ่งที่ เขาเจอคุณอ๋อมแล้วเขาอยู่กับอ๋อมตลอดเวลาด้วยเขาบังเอิญเจอคุณอ๋อมตอนที่คุณอ๋อมป่วยพอดีฉะนั้นระยะเวลาที่เขาอยู่กับคุณอ๋อมมาค่ะมันค่อนข้างที่จะผูกพันกันเยอะคืออยู่เหมือนแบบ24ชั่วโมงที่ดูแลตลอดเวลาฉะนั้นมันไม่ได้มีเวลาที่แบบไปมาหาสู่กันฉะนั้นความผูกพันค่อนข้างเยอะแล้วก็ตาคิดว่า แต่และว,วันที่เขาได้เจอการหรือวันที่แบบจะต้องแต่งงานกันวันนี้หรืออะไรเป็นเป็นวันต่างๆหรือโลเคชั่นต่างๆที่เขาได้ไปเหมือนเราอ่ะแค่เรายังไม่ได้มีคนที่จักไปกับเราถ้าเราไปสถานที่นี้เรายังคิดถึงกับสิ่งดีๆที่เราได้เกิดขึ้นที่นั่นไม่เป็นความทรงจำแต่อันนี้มันอาจจะเป็นมรรีก็อาจจะเป็นความทรงจําดีๆที่เขาไปถึงตรงนู้นแล้วเขานึกถึง <S <S อ่ะฮะสิ่งสำคัญที่สุดเราก็เลยรู้สึกว่า น้องของเราอะ่ะก็ยังอยู่ในหัวใจของเขาตลอดเวลายิ่งที่เขาโพสต์ต้าก็ยิ่งรู้สึกดีใจนะว่าน้องชายต้าก็ไม่ได้หายไปไหนจากจากใจ,จเขาอันนี้อันนี้รู้สึกดีใจจริงๆอ่าฮะแสดงว่ายังมีชีวิตอยู่ที่อย่างก็าคือฝากความงามยาวายาไกับพี่ต้าด้ยค่ มาด้วยกันบ่อยเลยประมาณนี้ค่ะคือคุณออกก็มาบ้านาบ่อยแล้วก็พาไปกินข้าวบ่อยเ,เวลาไปกินข้าวก็คือว่าเขาก็ไม่อยากไปกันสองคนาหารก็แบบต้องมีคนแบบคอยดูแลด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปด้วยเขาก็แบบมันก็จะเป็นผู้ผู้ทีเล่นทีจริงอะ่ะผู้ทีเราก็แบบ ว่าคุาทีว่าแบบไม่ต้องพูดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมันก็คือเขาก็จะพูดพูดตลอดนะคะว่าเอ้ยแม่ถ้าผมไม่อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยดูฝากดูนาเรียดินะอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามเดือน6ปีมีแผนทําบุญใหญ่อันนี้ต้องแล้วแต่เริ่มแแผนที่จะต้องทําบุญของคุณอ๋อมเรีอยอาจจะต้องให้ทางครอบครัวคุณอ๋อมเนอะเป็นคนดูแลแล้วเป็นคนจัดการะคะ่ะแต่ก็ต้องขอบคุณจริงๆว่าตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังมีแฟนคลับรวมถึงทุกๆคนที่อยู่รอบตัวรอบตัวตาก็ยังถาม ถึงน้องอยู่เสมอถึงทกพี่พี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ่เเิส